สวัสดีค่ะ ไอค่ะ วันนี้ไอจะมาเพ้นท์กระจกกันนะคะ ไอจำได้ว่ามีคนนึงขอมานะ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกเนี่ย ให้เราลงสีขาวก่อนนะคะ เป็นสีพื้นปูพื้นไว้ก่อนนะ เราจะไล่จากอ่อนไปเข้มนะคะ ค่อยๆทาทับขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไอก็ไม่รู้ว่าทฤษฎีแบบนี้ถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าไอทำแบบนี้ไปแล้ว แล้วก็ลงเงาค่ะ แบ่งชั้นให้ชัดเจนเลยนะว่าก้อนเนี้ยเป็นก้อนที่หนึ่ง ก้อนเนี้ยเป็นก้อนที่สองอะไรงี้ ไอจะลงสีเหลืองไปด้วยนะคะ เป็นการตกกระทบแสงของดวงจันทร์แล้วก็ก้อนเมฆนะ จากนั้นก็แต้มจุดเป็นดาวเล็กดาวน้อยเลยค่ะ ข้างๆขอบ กำลังเห่อสีใหม่ เพิ่งซื้อสีทองมา โอเค เดี๋ยวไอไปเคลียร์ขอบด้านข้างแล้วก็ล้างมือตัวเองด้วย ไปดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ ชวิง เป็นยังไงบ้างคะ ได้เนาะ ได้อยู่แหละ สวยอยู่ สวยอยู่แปลว่าไม่สวย โอ้ย ก็โอเคอยู่ เนี่ยเดี๋ยวไปดูภาพต้นแบบกันว่าไอร่างไว้ยังไงนะ ไอร่างไว้อย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วาดอย่างนี้ ไว้ด้านบน สรุปมาไว้ด้านล่าง โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไอด้วยนะคะ บ๊ายบาย